จริงแล้วเนี่ยเขาจะเรียกมันว่า multi-rotor นะครับแต่ว่าส่วนพอเริ่มมีการใช้ในงานข่าวเยอะขึ้นก็จะเรียกกันว่าโดรนโดรนเลียนแบบตามที่ใช้กันในสหรัฐก็เลยตอนนี้ก็เลยจะรู้จักกันในนามของโดรน
ค่ะ อืม ค่ะ
ฮะ
แล้วทำไมวันนี้เนี่ยนะคะปกติแล้วเอาโดรนขึ้นไปถ่ายในสถานการณ์การเมืองบ่อยไหมคะ
ก็มีช่วงที่ผ่านมาก็ที่ศูนย์ราชการนะครับวันที่มีการชุมนุมใหญ่
อืม ค่ะ
ครับผมฮะส่วนของวันนี้เนี่ยก็คือพอดีผ่านไปตรงนี้แล้วก็มีความรู้สึกแปลกใจนิดนึงว่า
อืม
ปกติเนี่ย ในพื้นที่ในพื้นที่ชุมนุมบริเวณนี้ครับหลังจากหกโมงเย็นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทางแกนนำเนี่ยเขาจะให้ยุติการกระทำใดๆก็ตามใช่จะไม่ให้เข้าไปอยู่ในแนวปะทะแต่ในวันช่วงเวลาที่ผมไปในประมาณสองทุ่มนะครับก็ยังมีเสียงเสียงระเบิดเสียงประทัด
ค่ะ จะให้กลับละ อ่า ค่ะ
เสียงเหมือนยิงดังอยู่ตลอด
เสียงมันยิงใส่กันเหมือนที่เราได้ฟังโฟนอินเมื่อสักครู่นี้
ใช่ครับ ครับผมฮะ
นะคะคุณดุสิตก็เลยตัดสินใจเข้าไปที่บริเวณวัดโสมนัสวิหาร
ใช่ครับก็ครั้งแรกนี่ก็ยังไม่ได้เอาโดรนไปนะครับก็คือเดินผ่านผ่านไปปุ๊บก็ เห็นว่ามีคนนอนหมอบกันอยู่ตามกำแพงวัดนะแล้วก็มีเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับเจ้าหน้าที่ที่เจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินเนี่ยรออยู่ตรงนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็เห็นบรรยากาศแล้วก็เลยรีบย้อนกลับไปที่รถไปเอาโดรนมา
ค่ะ
บินดูครับผม
แล้วพอเอาโดรนขึ้นไปก็เลยเห็นภาพที่เกิดขึ้นแบบนี้ตรงจุดนี้เองเนี่ยตึกสูงสูงขาวๆนี่คือใช่มหาวิทยาลัยราชภัฏพาณิชย์พระนครใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมฮะ
อืมแสดงว่าจุดที่มีการยิงมานี่เป็นจุดฝั่งตรงข้ามใกล้ชุมชนหรือเปล่าคะ
ก็ใกล้ๆกับชุมชนจริงๆก็คืออยู่ด้านข้างขวาของวัดโสมนัสวิหารเลยครับ
ค่ะ
ฮะซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยทางซ้ายมือของวัดโสมนัสวิหารก็จะเป็นชุมชนของชุมชนวัดโสมนะครับซึ่งจะมีคนอยู่ประมาณสามร้อยคน
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันเพราะว่าในช่วงก่อนที่ผมจะไปเนี่ยก็มีการตอบโต้จากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยการยิงแก๊สน้ำตาเข้ามา
อืมแต่ว่าการยิงพลุเข้าไปใส่แบบนี้เนี่ยตรงจุดนั้นเป็นจุดที่มีเจ้าหน้าที่ตั้งแนวป้องกันผู้ชุมนุมไม่ให้เข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ค่ะแล้ว
ซึ่งซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการยิงแก๊สน้ำตามาแต่ว่าช่วงประมาณที่ผมถ่ายเนี่ยจะอยู่ที่สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่ม
ค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เริ่มเริ่มไม่มีการตอบโต้ด้วยแก๊สน้ำตาแล้วนะครับ
ก็คือในช่วงที่มีพลุยิงนี่คือเจ้าหน้าที่ไม่ได้ยิงกลับมา
ไม่ได้ยิงกลับมาคือไม่ได้ยิงแก๊สน้ำตาแต่ว่ามีสิ่งที่น่าสังเกตก็คือว่ามันจะมีหัวน็อตแล้วก็มีลูกแก้วยิงมานะครับ
อืม
จากจากทางเจ้าหน้าที่แต่ผมไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ยิงหรือเปล่าแต่ยิงมาจากทางเจ้าหน้าที่
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาตกหล่นอยู่ในวัดโสมนัสรวมถึงโดนโดนทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่ยิงเข้าไปด้วยครับผมฮะ
การใช้พลุยิงเข้าไปแบบนี้เนี่ยคุณดุสิตได้พูดคุยหรือว่าได้พบเจอกับผู้ที่เป็นคนยิงเข้าไปไหมคะได้ถามเขาว่าทำไมต้องเลือกเป็นพลุด้วย
เออไม่ได้มีโอกาสคุยเลยครับแต่ว่าได้คุยกับทางผู้ชุมนุมที่อยู่ด้านนอกตรงช่วงสะพานมัฆวาน
ค่ะ
มากกว่าซึ่งซึ่งรวมถึงทางแกนนำบนเวทีเนี่ยได้มีการปราศัยอยู่ตลอดว่าไม่เห็นด้วยกับการกระทำตรงนี้นะครับแล้วก็จากการที่ได้ถามกับใครหลายคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะสรุปว่าจะเป็นเอ่อเป็นนักเป็นนักศึกษาชีวะ
อืม ค่ะ
นะครับหรือว่าเป็นพวกเอ่อ เป็นพวกวัยรุ่นนะครับซึ่งซึ่งอาจจะใช้ความรุนแรงนิดนึงอะไรเงี้ยครับผมฮะ
อันนี้เราได้เห็นด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือคืออาจจะไม่ได้เห็นชัดเจนแต่ก็คือดูแล้วเป็นเด็กวัยรุ่นอะไรพวกนี้ครับฮะ
อืม มันห่างกันมากไหมคะระหว่างจุดที่คุณดุสิตขึ้นโดรนกับจุดที่เขามีการปล่อยพลุออกไปเนี่ยค่ะ
ไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบเมตรครับใกล้ๆเพียงแต่ว่าตรงที่ผมขึ้นโดรนผมก็จะถอยหลังมาหน่อยนึงเพราะจะเป็นลานโล่งเป็นลานจอดรถของวัดโสมนัสวิหารครับผมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดจะเห็นเนี่ยมองเลยไปเราก็จะเห็นว่าจะมีมีไฟไหม้อยู่นะครับตรงนั้นก็จะเป็น
ใช่มีควันดำๆ
ใช่ครับก็จะเป็นเป็นรถไฟไหม้อยู่หนึ่งคัน
เป็นช่วงเวลาเดียวกันเลย
ใช่ครับผมฮะ
ณจุดตรงนี้เองเนี่ยนะคะในช่วง ระหว่างการเมื่อสักครู่เราเห็นภาพมุมบนไปแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมพื้นล่างตรงนี้ที่มีจุดไฟไหม้เป็นจุดเพลิงไหม้ตรงนี้เนี่ยมีกลุ่มผู้ชุมนุมหรือว่ามีเวทีปราศัยยังไงไหมคะ
เวทีปราศัยได้อยู่อยู่ไปทางซ้ายนะครับของของภาพมุมนี้เนี่ยอยู่ไปทางซ้ายประมาณสัก
ค่ะ
ร้อยสองร้อยเมตรนะครับก็คือจะเป็นจุดของสะพานมัฆวานนะฮะส่วนที่เราเห็นในภาพตรงนี้ก็คือถ่ายจาก
อืม
ลอดกำแพงวัดโสมนัสวิหารออกไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวของผู้ที่ก่อเหตุอยู่ตอนนี้เนี่ยก็คือจะอยู่ทางด้านขวาของวัดโสมนัสวิหาร นะฮะส่วนไฟที่เห็นนั่นก็คือจะมีการเริ่มมีการเผายางอะไรพวกนี้ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แสดงว่าภาพนี้นอกจากจะมีเปลวเพลิงมี แสงที่ยิงสาดกันไปมาแล้วยังมีเสียงการปราศัยด้วย
ใช่ครับก็เสียงการปราศัยจะเป็นการปราศัยจากทางฝั่งเวท มัฆวานนะครับซึ่งจะมีการปราม ปรามทางนี้ตลอดรวมถึงบอกว่าอย่าให้มาปะทะย้ายการปะทะเข้ามา
ปรามนี่คือมีการสั่งให้หยุดไหมคะ
เหมือนกับว่าจะมีการสั่งให้หยุดก่อนหน้านั้นแล้วครับแต่ว่าเลยขั้นนั้นแล้วก็คือไม่ฟังกันก็เลยใช้วิธีด้วยการบอกว่าอย่าให้เพื่อนพื้นที่ปะทะเข้ามาใกล้กับทางทางผู้ชุมนุมอยู่
กลุ่มผู้ชุมนุม
ใช่ครับผมฮะ
ค่ะ การช่วงระยะเวลาที่ใช้ในการยิงเนี่ยค่ะยาวนานขนาดไหนคะคุณดุสิต
เป็นชั่วโมงครับเพราะว่าเฉพาะช่วงที่ถ่ายเนี่ยก็ก็ผมอยู่ตรงนั้นค่อนข้างนานประมาณครึ่งชั่วโมงก็ยิงต่อเนื่องไม่หยุดเลยแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคนที่อยู่แถวนั้นก็บอกว่ายิงกันมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฮะ
เห็นว่าคนในบริเวณของชุมชนวัดโสมนัสเองก็พอเห็นคุณดุสิตติด ที่ปลอกแขนว่าเป็นเพรส
ครับผม
มีฝากบอกมาด้วย
ใช่ครับเขาก็บอกว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยิงแก๊สน้ำตาเข้ามาตกในในส่วนของชุมชนนะครับซึ่งทำให้ตอนนี้ชุมชนวัดโสมซึ่งมีคนอยู่ประมาณสามร้อยคนเนี่ยเขาไม่สามารถอยู่อาศัยในที่พักได้ครับแล้วถึงตอนนี้จะไม่มีการอาจจะไม่มีการยิงแล้วแต่ว่าทางชาวบ้านก็ไม่ไว้วางใจก็เอาเด็กเอาคนแก่ออกไปจากพื้นที่รวมถึงก็มีบางส่วนที่ได้รับบาดเจ็บก็ไปโรงพยาบาลครับผมฮะ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะก็ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นภาพจากช่างภาพอิสระที่ใช้โดรนส่วนตัวที่ปกติเนี่ยใช้ในการทำงานคือการถ่ายสารคดีแต่ก็เลือกที่จะนำมาเก็บภาพมุมสูงแล้วก็นำมาเปิดเผยให้เราได้ทราบโดยทั่วกันเนี่ยนะคะจุดที่ถ่ายตรงนี้นะคะถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เปราะบางเช่นเดียวกันคือใกล้กับบริเวณทำเนียบรัฐบาลนะคะถ่ายจากมุมสูงของวัดโสมนัสแล้วก็ตึกขาวๆที่เห็นใกล้กันตรงนี้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพาณิชย์พระนครด้วยซึ่ง